ถึงเวลาผิวตึงกระชับนุ่มเด้งใสกันแล้วค่ะ บีบคอลลาเจนลงฝ่ามือนะคะ หลังจากบีบเสร็จแต้ม 5 ตำแหน่งเหมือนเดิมเลยค่ะ เวลาเราใช้คอลลาเจนเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันจะซึมเข้าสู่ผิวไวมากนะคะ นี่นะคะ เห็นตรงนี้ไหม ใช้บริเวณนี้นะคะในการนวดคอลลาเจนนะคะ ช่วงนี้นะ ผิวนี้ค่ะ แล้วก็คลึงเบาๆ อย่างนี้ค่ะ เริ่มเลยนะ เกลี่ยครีมก่อนค่ะ เกลี่ยครีมให้ทั่ว พอเราเกลี่ยเสร็จเนื้อคอลลาเจนเหลือนะ เริ่มเลย เวลาปุ๊บนะคะ หมุนเข้า เนี่ยค่ะ นี่เป็นการคลึงเนื้อคอลลาเจนนะคะ ให้เข้าสู่ผิว ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ สามารถทำได้นะ พร้อมกันทั้งสองข้างเลย หน้าผากก็ทำอย่างนี้เช่นกันค่ะ ท่านี้นี่จะช่วยลดริ้วรอยเหี่ยวย่นบนหน้าผากได้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รีดคอลลาเจนนิดนึง ตัวนี้เป็นการรีดน้ำเหลืองนะคะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าบวม ถ้าช่วงเนี้ย จะเป็นท่อน้ำเหลือง เราสามารถรีดไปทิ้งได้เลย หน้าผากก็ทำแบบนี้ค่ะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน จบสเต็ปแรกแล้วค่ะ